อาโถอีพ่ออีแม่
ปวดเนาะ
<laughs> งามแฮง
งามแห้งค่ะพี่น้อง
อืมหมู่มันใหญ่แต่ก็สุดยอดงาม
หมุนนี้ก็ได้งามเนาะ
แม่น
สีก็งามเป็นได้น้ำค่ะ
สีงามดอกงาม
ดอกบะแตก
เห็นแล้วใจทรมาน
งามเนาะโอ้ย
งามแฮง
จัดจ้านในย่านนี้ค่ะ ก็ไงสีสวย สวัสดีค่ะ พบกันคือเก่าค่ะพี่น้อง
นี่มาล้อของแท้
เอ้ย
ขึ้นดอยสูงค่ะ
ได้สูงค่ะวันนี้เราจิวาเฉิด
นี่แฮง
ซ้ำนี่ละ
ไปต่อหรือพอซ้ำนี้
อันอันนี้อันนี้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์บ่ที่ย่างขึ้นมานี่
<laughs> กำลังหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะท่านในหอดลอยแล้วนะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
ไปไป
อู้นสูงสูง
ไปต้องกันใกล้ๆค่ะ
พระราค่อนข้างหลาย ไปพี่น้องลุยน้ำกันครับมา
ไป ผู้ละสองตาค่ะมือนี้ สีหิวตาคือหิวเห็ด
สู้ค่ะสู้
มือนี้เขาสีหิวตาคือหิวเห็ด <laughs>
หนาไป
มาอีกบ่เนี่ย มาคือเก่า อุ้ย
สู้สู้ๆวะติ
อุ้ย
อืมเสียงเก่า
ไม่มาจะเอาอะไรกิน
สวัสดีครับสวัสดีตอนหนางานครับพี่น้อง <laughs>
สวัสดีค่ะ
หนางาน
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะพี่ปานะอาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะตอนนี้ก็มาพบกับสาวนิดบรรดคือเก่าค่ะช่องอิสานพาลุยลุยทุกไม้นะคะพาพี่พาน้องเขาป่าเลาะดงหาเห็ดค่ะ มา ดอกแรกแหกหมานของสาวนิดมาแล้วค่ะ <laughs> เออเป็นไดน้ำค่ะ
ก่อใหญ่เลย
ก็แดงใหญ่เด้อจ้ะเป็นไดน้ำสีเพิ่นจะสวยค่ะ ไปลุ้นน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ขึ้นดอยใหญ่จ้ะ มาสองตา ขึ้นหมานบอพี่น้อง จุ่มที่สองค่ะ แต่ที่เลี้ยวเห็นนี่เป็นจุ่มมันค่ะ เห็ดกำลังขึ้นแล้วค่ะ แดงกอใหญ่ เห็ด ใน ความฝัน <laughs> ชอบแม่งค่ะ สวยงามค่ะ ดอกเพิ่นแข็งเพิ่นหนาเลยค่ะ ดอกบานค่ะ
เอาไปก่อน
มื้อวานฝนก็ซ้ำลงมาอีกค่ะตั้งแต่เช้านิดมาสองมือตกทั้งสองมือจ้ะเอาแท้แล้วเด้อบัดนี้ <laughs> เช้านิดพกถุงมือค่ะเอซี่เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะอันนี้ใส่ถุงมือแน่จัดไปค่ะมืออันนี้ดอกเพิ่นถือฝนเนาะค่ะเลยอยากแตกอยากหักเลยค่ะแต่ว่าบ่เฒ่าเด้อจ้ะรุ่นนี้ตองนาเนาะปีนี้
อู้อย่างงาม
ปีนี้ตองนาค่ะ
สุดยอด
บ่ค่อยเห็นเพิ่นยังไงต้องใส่สายตาจุ่มหน่อยนึงค่ะ
สองจู
เห็นเห็ดดอกนึงยังมีคำถามเลยค่ะพี่น้องบางคนถามว่าเห็ดกอขมบอฝาดบอเห็ดกอทางเหนือบอฝาดบอขมค่ะแต่ว่าจะมีรสชาติหวานเนาะค่ะต้มไปกระเซ็ดน้ำแดงครึ่งค่ะอันนี้ต้องไปแกงแกงกับหนึ่งกินน้ำพริกค่ะถ้าดอกบานเท่ากับจะย่างเนาะย่างตำอ่ะนี่ดอกใกล้ๆดอกสีสวยสดใสค่ะเพิ่นได้น้ำแดงสวยๆค่ะนี่นี่ใกล้กันจ้ะ
โอ้คู่ล่อคู่ล่อมาแล้ว
<laughs> คู่หล่อเขาปลาบ่
อืม
บ่หล่อแล้วรุ่นนี้
<laughs>
ของแท้ละค่ะ
หมาน เอ้าอู้เจอหมูเด่นมันแม่นคู่ล่อแล้วหมูล่อ
หมูหล่อหมูใหญ่หมูใหญ่
อืมกำลังตุปุติปิขึ้นเลย
กำลังขึ้นเนาะมื้ออื่นนี่คาดว่าจะน่าจะมีค่ะน่าจะขึ้นหลายกว่านี้เพราะตอนนี้ใบตองหนาเนาะค่ะเฮาบ่เห็นเพิ่นบานค่ะโอ้สองของเพิ่นสาม
อืมเอาได้อยู่
อันนี้อยากเหี่ยวแล้วนี่เขาบ่ใหญ่เนาะเขาออกช่วงแรงค่ะอันนี้เขาบ่ใหญ่เขาเหี่ยว
อืม สงสัยดอกนี่ที่ออกที่หลัง
จัมโบ้
ออกมาที่หลังไงได้น้ำพอดีไง
บานกับบานงามๆค่ะบานดอกแข็งๆขายาวๆซะละจุ่มนี่นะคะ
อู้ดอกนี่ไหมงามแท้
สียางสดยางงามเลยค่ะ
ดอกยังไงเลย
โอ้ขาแข็งแฮะ
ป้าดโถโถโถ
เนี่ย <laughs> งามเนาะนี่ เห็นแต่สีเหรอเนาะ โอ้มันถือเตะตัวนี้
เขาเคลียร์หลุดตึง
ถือเขี้ยลมค่ะดอกนี่ สีไหมเนาะ จัดจ้านในย่านนี้ค่ะ ก็ไงสีสวยๆ
อ๋อมูน้อย
พอหมูหน่อยๆเนี่ย <laughs> หยาดกันเว้าเด้อบานพอเฮ็ดหมูเนาะ
เอาเอาเอา
ดีใจหยาดกันเว้า <laughs> แต่หมูบ่ค่อยใหญ่หรอกค่ะ
มันจะ สิบดอกเนาะอะไรวะ
อืมจัก เด็กก็ใหญ่เด้อค่ะ
สีแล้วสีดอกแล้ว
เรื่อยๆเลย ขาสั่นเนาะ
ดอก อู้
อืม
อืมอืมอืม
เป็นระยะห่าง
อืมห่างๆ
หมูห่างๆแต่ว่าเป็นซิปอยู่เนาะเห็ดจุ่มเนาะ เอาพี่ก่อน ซิปดอกอยู่ค่ะ นับในใจ ไม่ตองหนาเนาะ เพิ่นสิยังหลายอยู่ค่ะว่าตองหนาหาบ่ค่อยเห็นเพิ่น
ปีนี้ตองเยอะ
อืม ถ้าเพิ่นบ่สอดใบตองอีหลีบ่เห็นเลยเนาะ
อืม พวกพี่บอกดอกที่สิบ อ่าครับ
สิบพอดี <laughs> สิบดอกค่ะหมู่นี่ บานหนึ่งค่ะ จุ่มก็มือ นี่เพิ่นเกิดค่าตัวใหม่ค่ะ
เห็นปะยิ้มเขาเลย
เห็นแต่อัน สีนี่ค่ะ กระตาดีๆค่ะสิเห็นจังซี่เนาะลักษณะเห็ดเขาอยู่ค่ะถ้าจะดันใบตองขึ้น
เห็น อุ้ยอย่างงาม
งามเนาะ เอ้ยพอดีแห้งเด้อพี่น้องเฮ้ย
ทำนี่เนาะ
อืม
สุดยอดเลยอะ
นี่ค่ะสองดอกนะคะ อืม
ขาเงา น่ะอื้อขา
โอ้หมานคักเด้นี่ ถือว่าหมานคักเด้นี่
ดอกสวยๆเนาะ
เนี่ย เครื่องตาแล้ว
เออเต็มแล้วว่ะถ้าหุ่นอ้าเต็มแล้ว ป้า
ว้าพ่อหมูใหญ่ที่เนาะ
ฮะ เจ๊
พ่อหมูใหญ่ที่เห็นบ่
นี่จะน่าจะเป็นเห็ดชมพู่ค่ะ ตระกูลเดียวกับเห็ดกอแต่ว่าดอกจะบางกว่าค่ะ
กอชมพู
อืม
เห็ดกอดีนะมันเหนียวมาสองกระตา นี่งามงาม เดี๋ยวเป็นสาวนิดตัดขา โอ้สาวนิดอยู่ข้างล่างเลยครับพี่น้อง แดงงามๆ อ่าดอกนี่ไหมงามครับ
เดียวนี่บ่
แดงยิ่งครึ่งเลย
อู้นี่ดิ
โอ้งั้นเหยียบบ่
อืมยังทันเหยียบอยู่อุ้ย <laughs> เกือบแม่นเหยียบขวมอยู่เว้ย
โอ้ ย โอ้ย
เออมึงดอกนี่ฮะ เอ๊สุดยอด
อ่าเถอะ สวยๆ อืมหมูมันใหญ่แต่ก็สุดยอดงาม
กำลังงามค่ะ
อ่าหมูเดียวกันนะครับแต่ว่าหยับขึ้นมาหน่อยเดียว
งามขึ้นมาถึงจังน้อยเนาะ
อืม
สีไหม <laughs> สีงามแห่งค่ะ มุมนี้ก็งามเนาะ
เนียน
สีก็งามเพิ่นได้น้ำค่ะ
สีงามดอกงาม
ดอกบะแตก สวยเลย
นี่นะ
ใส่กำลังดีค่ะตอนนี้
อืม
ตองหนา
อันมืออื่นออกนี่หมูใหญ่เลยนี่
อืมตองหนาบ่ค่อยเห็นเพิ่นค่ะ
หัวหน่อยๆกำลังขึ้นตัวนี้
อืมไม่เห็นละ
คิดว่าคิดว่าเอียบเนาะ
<laughs>
เป็นบักยางงามเลยคุณนะ
เกือบแม่นเหยียบเห็ดอีกอะ สาวรถห้องใส่บักคักหนึ่งหยุดว่าซั่น
ทั้งหวานทั้งตูม
เอ้ยกระสั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
ก็เป็นหมูดีอยู่เนาะ หมูน้อยๆ
มูรัดที่หาดอก
อืม กำลังเริ่มเนี่ยนี่
ตั้งเดิมขึ้นค่ะ ดีดีครับ
ตาได้ดีเด้อสาวนี้โต
อืออาอืออาอยู่ติ
เออ
เหยียบบ่
พูดอ่ะ
อู้เหยียบบ่
เงียบตัว
เออพ่อแม่นี่ห้อยเขาเอาไปก่อนแล้ว
เจ๊ โอ้พี่น้องเจอหมูครับหมูหมู
หมูหมูหมูใหญ่หมูใหญ่
ไง
เขาปลาตกว่าพ่อหมูใหญ่ค่ะเพชรเพิ่นเนาะนาน
นานหัวลูกหัวหล่อนมาแล้ว
อีหลี
อืม
จ้ะ
น้ำเหยียบเด้อ
ครับบ่เหยียบดอก
แต่เก่าไม่เหยียบไม่เหยียบก็เหยียบที่เรา
นั่น โอ้ดอกแข็งเด้อ นะ เห็นเลย อันนี้แต่ทีเดียวเห็นเนาะ ถ้าได้เปิดเบิ่งคักๆอยู่อ่ะ
อืม ย่านเหยียบอยู่เด้อ
อืม อันทีเดียวเห็น มีบ่
อืม งามงามงาม รุ่นนี้เด้มันงามแฮง
รุ่นนี้เนาะ อื้อสุดยอดกินกัดแสบค่ะ หมดบานหนึง ของสีบ่มีหรอวะ
แม่นบ่
จักคิดว่า โอ้น่ะ ไปโดนเพิ่น
อือ
สวยจ้ะ
โอ้หลายดอกอยู่เด้
โอ้ใส่
หมู่นี่เนาะ
เออเอออันนี้เป็นล่าค่ะ
อ๋อ บ่บ่บ่
เป็นล่าแบบ
บ่ไว้ เมื่อยบ่
บัว
สู้ๆกันนะ
บัวเมย สู้ พูดดอกนึง
อ๋ออู้ดอกนี้บักงามเลยนี่
ไงเลย
อู้ดอกนี้งามคักไง อู้งามอีดีเด้ท่านนี่เนาะ
อืม
ใหญ่ครับ
เนี่ย
ป๊าดโถโถโถ
เออ
พูดน่ะ
ยอดค่ะ
เบิ่ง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  ป๊าดโถอีพ่ออีแม่
ปวดเนาะ
<laughs> งามแฮง
แห้งค่ะพี่น้องคุณเนี่ยขอแม่คนแล้ว
ฮะ
แม่เราอยู่พี่
อู้
อืม
อู้เห็ดแฝด
แม่ คุณแม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนนะ
<laughs> มีแฝดพร้อม แม่ลูกอ่อนค่ะ
ป๊าดโถเห็นดอกนี้ไหม
งามแห่งเนาะตะขาได้น้อย
<laughs> อ๋อ นี่ครับ
จุ่มสวยๆค่ะ
เออ เห็นแล้วใจทรมาน
งามเนาะโอ้ย
งามแฮง
อ่อนซ้อนเห็ด
ป๊าดพี่น้อง
อ่อนซ้อนเห็ดกอได้หน่อบาท เออ เห็ดจะได้มางามแห่ง นี่เนาะ อืม มูอยู่ค่ะออก
ป๊าดโถโถโถ
เฮ้ยพี่น้องเฮ้ย อ่อนน้ำสนิทบ่จ้ะเนี่ยก็ไงสวยๆเลยค่ะ
สุดยอดสุดยอด
พอเรื่อยๆค่ะ เซลหาหาโอ้ขี้เข็บไปเลยน้อง
ระวังเด้อใส่ถุงมือแล้วนะ
แต่ถึงมือแล้ว
<laughs>
<laughs> เอฟซีเพิ่นกระทักมาหลายคนเนาะ
บ่ได้กินสาวนิดแล้วอันนี้สาวนิดใส่ถุงมือแล้ว
ใส่แน่ ใส่ถุงมือแน่สาวนิดโอ้โห
เป็นอีกมื้อเลยที่เอ่อ
สุดยอดเนาะ มือนี่
สาวนิดเก็บมัน
มันมือมันมือ
คุณอื้อดอกงามๆ
มันได้ฝนค่ะ สีสดดอกบะแตก แน่นตึก
บุญนะดี
อืม
ปวกกินค่ะ ปวกกินน้อยๆ
ตัดทำนิดนึง ไม่รีบครับวันนี้
เรื่อยๆ โอ้ยแห้งปากเลย ลองสูงสวยๆค่ะ <laughs> เป็นอย่าง
งาม
กระเสดย
สุดยอด
<laughs>
สงคาเมยได้งามนะ
เมื่อยค่ะแต่ว่าก็ม่วน ม่วนแห้ง
บางเที่ยบางตอนก็สิเป็นละครใบ้แหน่เด้อครับขอว่าขอผิดพลาดขออภัยแหน่
เฝ้าเห็ด โอ้ดอกนะ
ดอกเดียว กลางทาง
มือเต็มเลยได้อพี่น้อง
ตาหน่อยใหญ่เด้อค่ะหน่อยที่ใส่ขึ้นประจำค่ะ บ่หน่อยเด้อค่ะ ลูกเดียว
บ่ลามีอยู่เก็บก่อน ตรงนี้มีดอกเดียวนี่
โอ้โอ้โอ้ หาลายเลยบัด ลายใส่เห็ด
เอ้เห็นบ่
หมูเขานะ
เอ้
สวยๆเนาะ
อู้แข็งแห้งเลยปลุกเลย
หวานกรอบค่ะมาแล้วตำนานหวานกรอบ
อืม
นั่นน่ะกรอบจะได้
คือเด่นปังๆเลยเนาะ
เด้งดึงดึงอยู่
อืม
อือ
อ่าเต็มตาเลยสิฟ้าไว้ใส่ ม่วนวะ
เฮ้ยมันแห้ง มันก็หมูเขานำ
อ่าเต็มตาละ สิฟ้าไว้ใส่บ่หนักบ่
ฝากไปกินข้าวพี่น้อง
ที่เขา
ข้าว
ที่เขา
ไง
อันนี้ละอ่ะ
ตาแหลกผ่านป้ายค่ะพี่น้อง
ตาแหลกเด้อจ้ะ
ตาที่สองบาท
จะอ่อนเนาะ
จบคลิปนี้หาข่าวออกแล้วทีมา
แม่ หัวได้ยังสี่ของ ปั่นแม่ยังไง
มันหนักอย่าเผาเก็บมันหลาย
แล้วกัน ถ้ากันจบคลิปอยู่นี่แล้วเนาะ
เอา
ตาแรกผ่านไปค่ะได้เครื่องดอยค่ะพี่น้อง เอากะไปหล่นน้ำกันต่อตาสองเด้อจ้ะเดี๋ยวจะเฮ็ดอีกบ่
ถ้ากินข้าว
แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งใดเนาะ
ได้แน่นอน
พักกันค่ะ เติมพลังกันค่ะจะได้กะขอขอบคุณค่ะพี่น้องทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะที่มีให้สารพาลุยหรือทุกไม้ค่ะ
จุ่มหนึ่ง
พอกันคลิปหน้า ตาหนาค่ะ ตาสอง ที่หนาสำหรับคลิปนี้กับศิลาพี่น้องไปกันละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อให้ก่อนได้นี่ตานี่เดี๋ยวต่อให้ก่อนเดี๋ยวนะ
แอนวะ
เนียน
แอน